你好สวัสดีค่ะ มาพบกับเราซื้อบิวอีกแล้วนะคะ你好ที่แปลว่า สวัสดีนั่นเองนะคะ你好สวัสดีจ้า我叫张老师ฉันชื่อจางเหล่าชื่อนะคะ你好我叫张老师星期สัปดาห์星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์นั่นเอง今天星期三วันนี้วันพุธอ่า今天星期几วันนี้วันอะไรคะ今天星期三วันนี้เป็นวันพุธนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการจงหัวสู้จืดนับตัวเลขทบทวนนะจ๊ะ一หนึ่ง二สอง三สาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อให้หนูฝึกเขียนใช่ไหมคะนี่ที่แปลว่าคุณหรือเธอนั่นเอง ต่อไปเราซื้อมีเกมมาให้หนูทายกันนะคะ快乐游戏นั่นคือเกมหรรษานั่นเองนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขอ่ะทีนี้เราไปดูตัวเลขกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราซื้อออกเสียงอ่าตัวเลขข้อไหนนะคะ ให้หนูเลือกข้อนั้นนะคะ แล้วเราซื้อก็จะเฉลยเราซื้อนับหนึ่งถึงห้าถึงห้าเมื่อไหร่ก็คือหมดเวลานั่นเองนะคะ ให้หนูเลือกก่อนนะเราซื้อก็จะเฉลยตอนท้ายนะคะ ข้อหนึ่งปาปาเป็นเลขอะไรคะปาหนึ่งสองสามสี่ห้าตอบข้อไหนคะปาปาก็คือเลขแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองชื่อชื่อหนูลองนับดูว่าซื่อคือเลขอะไรซื่อซื่อพร้อมยังคะ เลือกข้อไหนสามสี่ห้าเลือกข้อไหนชื่อ ซื่อก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะชื่อสี่ ต่อไปนะคะจิว จิว จิวอ่าจิวก็คืออะไรคะระหว่างเลขเจ็ดเลขเก้าหรือว่าเลขสิบนั่นเอง จิวเลือกข้อไหนคะจิวลองนับดู ลองนับดูนะคะเลขไหน จิวก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะจิวเก้าต่อไป ลิ่ว ลิ่วอ่าลิ่วเลขอะไรระหว่างเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขอะไรคะลองนับดู เลขอะไรคะลิ่วก็คือเลข หกนั่นเองนะคะลิ่วหก一二三四五六อ่าลิ่วคือเลขหกนะคะ เลขต่อไปก็คือชีชีก็คือเลขอะไรคะระหว่างหกเจ็ดหรือว่าแปดอ่าทีนี้เราก็นับไปเป็นภาษาจีนก็คือ一二三四五六七八九十七ก็คือเลขอะไรคะชี อ่าชีเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไป 十十อ่า十ก็คือเลขติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเลขอะไรคะเก้าหรือว่าสิบหรือว่าสิบเอ็ด อ่า十十十ต้องเป็นเลขอะไรคะ十ต้องเป็นเลข一二三四五六七八九十十ก็คือเลขสิบนั่นเองนะคะ ทีนี้เราซื้อมีแถมมาให้สองข้อตัวเลขสองตัวนั่นก็คือ十一十一十一ก็คือเลขอะไรคะ十ก็คือสิบใช่ไหม十สิบ อ่า十สิบ一หนึ่งสิบเท่าไหร่คะไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ สิบเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ十一ก็คือสิบ เอ็ด ต่อไป十二十二十สิบ二สองรวมกันเป็นเท่าไหร่คะบวกกันได้ สิบสองนั่นเองนะคะ十二สิบสองต่อไปเราจะมีการเรียนเลขสองตัวกันนะคะแล้วก็ทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ十二สิบสอง สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็มีอะไรคะ แบบฝึกหัดให้หนูระบายสีให้ตรงกับตัวเลขที่เหล่าซือกำหนดให้ไว้ด้านหน้านะคะ ตอนอื่นนะคะคำว่าหมิงจื่อหมิงจื่อก็คือชื่ออ่าหนูชื่ออะไรนะคะหมิงจื่อก็คือชื่อ ชื่ออะไร ต่อไปเนียนจีก็คือชั้นระดับชั้นห้าก็คือตัวเลขนะคะ ระบายสีให้ตรงกับตัวเลขที่กำหนดให้ ข้อหนึ่งก็คือซื่อโอ้ยซื่ออ่าซื่อก็คือเลขอะไรคะ มีขนมเค้กอยู่กี่ชิ้นอ่าข้อหนึ่งข้อสอง e e มีผึ้งอยู่กี่ตัวคะ e คือเลขอะไร ต่อไปข้อที่สามลิ่วลิ่วมีไอศครีมอยู่กี่อันคะไอศครีมลิ่วนะลิ่วเราก็นับไปอีเออซานซืออูเลียวชีป้าจิ๋วสือก็ว่าไปนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายปา ปา ปาก็คืออะไรคะ เลขอะไรแล้วก็ต้องมีไอศครีมอยู่เท่าไหร่นะคะ ให้หนูระบายสีช่องที่ตรงกับตัวเลขด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราซื้อลบให้เผื่อใครเขียนชื่อนะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดเราก็มีเท่านี้นะคะ แต่ยังไม่จบเราซื้อมีคำศัพท์เสริมมาให้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ยกตัวอย่างซิว่าสัตว์เลี้ยงที่ เขามักจะเลี้ยงบ่อยๆมีอะไรบ้างคะ หลักๆก็จะมีอะไรคะ ลูกแมว ลูกสุนัขใช่ไหมคะ มีปลาด้วย แล้วก็จะมีอะไรคะ มีอะไร มีนกใช่ไหมอ่า มีนก อ่า ที่เรามาดูว่าคำศัพท์เหล่านี้เรียกว่าอะไรนะคะคำศัพท์แรกนะคะ สัตว์เลี้ยงก็คือ โก โก อ่า โกก็คือลูกสุนัขนะคะ เมา เมา เมาก็คือลูกแมวนะคะ เมา ลูกแมว โก สุนัข เมา แมว เหนี่ยว เหนี่ยว นก เหนี่ยว นก นั่นเองนะคะ เหนี่ยว นก หยี หยี ปลา หยี ปลา หยี ปลา นะคะ มีอะไรอีกคะ ทู่จื่ออ่า ทู่จื่อก็คืออะไรคะ กระโดด กระต่ายนั่นเองนะคะ กระต่ายก็คือทู่จื่อกระต่ายนะคะ นี่เป็นคำศัพท์ที่เราซื้อเสริมให้นะคะ ทู่จื่อกระต่ายอ่าสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างคะ โก สุนัข เมา แมว เหนี่ยว นก อะไรคะ ยีปลา ทู่จื่อกระต่าย ทู่จื่อกระต่าย เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนหมวดต่อๆไปนะคะ เราก็จะเสริมให้เรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะจ๊ะ ก็คือเรื่องอะไรคะ ระบายสีให้ตรงกับคำศัพท์ที่เราซื้อยกตัวอย่างให้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งให้เราซื้อดูด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ ใจเจียนก็คืออะไรคะ บ๊ายบาย